สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand
สวัสดีครับบ่ายๆแบบนี้ครับมาออกกำลังกายกันดีกว่า กับผมนิวชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersport รายการที่ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปออกกำลังกายในรูปแบบที่ซุปตาเขาออกกัน แต่มีผู้เชี่ยวชาญครับมาแนะนำวิธีการเล่นที่ถูกวิธีให้กับคุณผู้ชมอีกด้วย และซุปตาในวันนี้ของเราครับเป็นนักร้องหนุ่มที่เรียกได้ว่ามีเสียงเป็นเอกลักษณ์สุดๆ ใครได้ยินเสียงเขาปุ๊บเนี่ยจำได้เลยครับว่าเขาคือใคร พี่แบงค์ clash นั่นเองครับ
อยากให้เขาเข้ามาเอาใจ ได้โปรดอย่า say yeah, say yeah, yeah, say yes
เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าพี่แบงค์ clash จะชื่นชอบในกีฬาอะไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับแบงค์ clash ครับกีฬาช่วงนี้เล่นอยู่อย่างเดียวคือคือเล่น weight เนี่ยแหละครับเล่นกล้ามนี่แหละเราได้ร่างกายที่สวยงามขึ้น แล้วก็การ cardio ด้วยก็ทำให้กล้ามเนื้อชัดขึ้น แล้วก็ทำให้เหนื่อยน้อยลงสุขภาพดีขึ้น และที่สำคัญคือไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อครีมอะไรแพงๆมาทาคือคนออกกำลังกายหน้าตาจะแบบค่อนข้างผุดผ่องในแบบคนสุขภาพดี
นิวชัยพลกับโค้ชเมจิ วันนี้จะมาสอนท่าง่ายๆ ที่เสริมสร้างกล้ามหน้าท้องกันครับ ช่วงหน้าห้ามพลาด
ในวันนี้นะครับใครนะครับที่อยู่คอนโดหรือหอพักที่มีที่น้อยๆ แต่อยากออกกำลังกาย ผมมีท่าออกกำลังกายมาฝากกันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เมจิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องนิว
พี่เมจิอโนมาคุก ผู้เชี่ยวชาญด้านบอดี้เวท
วันนี้พี่เมจิมีท่าอะไรมาฝากผมแล้วก็คุณผู้ชมครับ
ค่ะ โอ้ช่วงนี้น้องนิวเห็นไหมตาม Instagram สาวๆ หลายๆ คนจะ crunch ab กันน่าดูเลย
ครับ อยากได้หน้าท้องให้หน้าท้องสวยๆ
ถูกต้องใช่ค่ะแต่คราวนี้ก็จะมีหลาย ๆ คนมีปัญหาว่าเวลา crunch มันไม่โดนจุด การเล่นหน้าท้องเนี่ยเทคนิคคือว่าเราเล่นพยายามเล่นให้ได้จำนวนสูง ๆ เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องมันไม่เหมือนกล้ามเนื้อ biceps
แล้วถ้าเกิดว่าจะเล่นหน้าท้องอย่างเดียว
อ่า
ถ้าอาจจะง่ายเกินไปไม่ใช่พี่เมจิแน่นอน
ใช่แล้ว
สำหรับพี่เมจิต้องเป็น total body เล่นหน้าท้องด้วยแต่ต้องได้ส่วนอื่นด้วย
total body ค่ะใช่ค่ะ ต้องได้ส่วนอื่นด้วยไม่จิไม่ชอบให้ส่วนอื่นว่างงาน <laughs> ต้องหางาน
ครับผมวันนี้มีท่าอะไรที่จะได้ total body ครับผม
โอเค มันจะคล้ายๆ mountain climb นะคะน้องเนอน้องนิวท่านี้นะคะ
ครับ
ปกติ plank เราจะเราจะกระจายน้ำหนักแบบนี้แต่นี้ไม่ค่ะ
ใช่ครับ
เราจะมาโค้งเลย
ยืนที่ปลายเท้าไว้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยืนที่ปลายเท้าไว้เลย
ครับ
เพราะว่าการยืนปลายเท้ามันจะทำให้เกร็งตัวอีกองศาหนึ่ง
ครับ
ให้ให้หายใจออกแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้จะต่างกัน แบบนี้เราจะเกร็งหน้าท้องแบบแนว
ครับ
plank เราจะโค้งขึ้นค่ะ
ครับ
ให้รู้สึกรอยพับตรงกลางมันอยู่ระหว่างตรงนี้
ครับ ครับ
นะคะ
อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่าออกกำลังกายง่ายๆ คือท่าแพลงก์คือการนอนคว่ำลงบนกับพื้น ตั้งศอกขึ้นในแนวตั้งฉาก เหยียดเท้าให้ตรง แล้วรวบรวมกำลังยันร่างกายส่วนล่างขึ้นจากพื้น เกร็งท่านั้นนาน ยี่สิบถึงหกสิบ วินาที ช่วยเสริมสร้างกล้ามหน้าท้อง และลดความเสี่ยงที่เกิดจากอันตรายต่อกระดูกสันหลังได้ดีอีกด้วยแหละครับ
โอเคนะคะ เริ่มนะคะหนึ่งสองสาม
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมจิมากๆครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งการออกกำลังกายนะครับหนึ่งท่าที่ได้ประโยชน์อย่างมากเลยและในครั้งหน้านะครับผมถ้าใครติดใจนะครับอยากได้ท่าใหม่ๆอยากได้ทริคใหม่ๆจากพี่เมจินะครับติดตามกับผมได้ครับใน Sport Inspired by Supersports สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและพี่เมจิลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ